สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ The Intelligence Podcast นะครับ เป็นตอนพิเศษร่วมกับ Foresight Team ครับ ในประเด็นอนาคตศึกษา ก็ Foresight Team เนี่ยจะเล่าคร่าวๆให้ฟัง ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มศึกษาความมั่นคงนะครับ ที่ใช้เครื่องมืออนาคตศึกษาเพื่อมองการทำงานและความมั่นคงนะครับ โดยงานความมั่นคงเนี่ยเราจะเน้นไปที่การสร้างความเข้มแข็งของฐานรากสังคมประเทศ แล้วก็มาผนวกกับวิธีวิเคราะห์แบบอนาคตศึกษา ที่จะตอบรับการเปลี่ยนแปลงที่คาดการณ์ได้ยาก ผลลัพธ์เนี่ยเราคาดว่าแล้วก็คาดหวังด้วยนะครับทำให้เกิดการเจริญเติบโตของประเทศ และก็เกิดสังคมที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องอุ้มนะครับที่ทำงานศึกษาภาพอนาคตด้านอาหารและก็พลังงานนะครับ วันนี้จะมาจอยกับเรา แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงมีแนวคิดทำไมถึงทำเรื่องนี้ทั้งที่มีเรื่องอื่นมีเรื่องควบคุมอำนาจมีเทคโนโลยีมีต่างๆน้องอุ้มสนใจยังไงพิเศษเรื่องนี้ทำไมต้องพูดถึงวันนี้นะครับเชิญน้องอุ้มเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็อุ้มนะคะเป็นผู้ศึกษาประเด็นวิกฤตอาหารและพลังงานของไทยในปี 2570 นะคะ การที่อุ้มเนี่ยเลือกศึกษาเรื่องนี้นะคะ เป็นเพราะว่าอาหารและพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเป็นอย่างมากนะคะ อีกทั้งต่างก็เป็นด้านที่สำคัญและจำเป็นกับการดำเนินชีวิตที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ มีพัฒนาการที่ดี แล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกสบายในการทำกิจกรรมต่างๆได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานเนี่ยประเภทที่สิ้นเปลืองที่ใช้แล้วหมดไปอย่างถ่านหินนะคะ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานหลักในหลายๆประเทศเลยนะคะ อาจทำให้ราคาพลังงานเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น และเกิดภาวะขาดแคลน โดยในปัจจุบันนี้นะคะ นานาประเทศเนี่ยก็มีการประสบพบเจอนะคะ กับความไม่มั่นคงทางด้านอาหารและพลังงานอย่างเฉียบพลัน ทำให้ผู้คนเนี่ยหิวโหยนะคะ หรือว่าอดอยาก การพัฒนาด้านพลังงานก็หยุดชะงักนะคะ ทำให้เกิดผลกระทบอย่างหนักนะคะ เป็นวงกว้าง และเป็นวิกฤตโลกที่มีแนวโน้มจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นจากที่เคยมีมานะคะ ทำให้ทางด้านองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ ก็ออกมาเตือนว่าวิกฤตอาหารที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่เลยนะคะ ที่จะมาพรากชีวิตของผู้คนที่อดอยากนะคะ ทางด้าน IEA นะคะ ก็มีการระบุไว้เช่นเดียวกันในเรื่องของวิกฤตพลังงานนะคะ กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว รัฐเองเนี่ยจะต้องเร่งดำเนินการเปลี่ยนแปลงระบบพลังงานให้มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนเลย ราคาสินค้าอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยปรับตัว ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตัวอุ้มเนี่ยจึงมองว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ควรที่จะประมาทหรือละเลยมันเป็นวิกฤตที่ผันผวนได้ตลอดเวลา รัฐบาลไทยเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องตระหนักถึงการวางแผนรับมือเอาไว้ เพื่อให้ประเทศเนี่ยสามารถอยู่ท่ามกลางวิกฤตนี้ได้นะคะ ดังนั้นจุดประสงค์ของอุ้มที่ทำการศึกษาเนี่ยก็เพื่อศึกษาสถานการณ์วิกฤตอาหารและพลังงานของไทย รวมไปถึงปัจจัยที่ส่งผลกระทบ และก็เพื่อศึกษาแนวโน้มสถานการณ์อาหารและพลังงานของไทยในอนาคตค่ะ
ครับเมื่อกี้ที่น้องอุ้มพูดถึงว่า มันเป็นวิกฤตจริงๆเพราะว่าคนทั่วไปอย่างพี่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เราพูดถึงกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่ามันมีข้อมูลที่ชัดเจนขนาดที่เราฟันธงว่ามันจะเป็นวิกฤตจริงๆนะแต่เมื่อกี้พูดก็ได้ไอเดียหลายอย่าง เราก็อยากให้น้องอุ้มต่อถึงว่าเรื่องนี้มันเป็นวิกฤตยังไงแล้วมันส่งผลกระทบกับประเทศไทยไหมมันส่งผลยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยอุ้มก็ขอเริ่มจากระดับโลกก่อนนะคะ เพราะว่าตามรายงานของโครงการอาหารโลกเนี่ยเขาพบว่าเนี่ยในช่วงปี 2560 ถึงปี 2564 เนี่ยมีประชาชนจำนวนมากเลยนะคะที่เผชิญกับความไม่มั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง 345 ล้านคนเลยนะคะที่เป็นผู้ที่มีความหิวโหยหรือว่าอดอยากร่างกายก็ขาดสารอาหารจนถึงขั้นเสียชีวิต และในปี 2565 นะคะหรือปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีจำนวนประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิม เป็น 828 ล้านคนนะคะ มันจึงทำให้ว่าส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ได้ถึงสถานการณ์ความรุนแรงด้านความมั่นคงทางอาหารที่เพิ่มมากขึ้น และอาจนำไปสู่การขาดแคลนอาหารในอนาคตได้นะคะ และในขณะเดียวกันเองเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการผลิตและการขนส่งสินค้าเกษตรทำให้เกิดการชะงักของห่วงโซ่อุปทานนะคะ เกิดเงินเฟ้อแล้วก็กำลังซื้อ แล้วก็มีโรงงานหลายแห่งเลยนะคะ มีการปิดตัวลงเพราะว่าต้นทุนของการผลิตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น หลายประเทศก็เขาก็มีการจำกัดการส่งออกสินค้านะคะ เพื่อปกป้องการบริโภคแล้วก็รักษาเสถียรภาพของราคาอาหารและพลังงานภายในประเทศของตนนะคะ จากคำถามเมื่อกี้นะคะว่า แล้ววิกฤตระดับโลกเนี่ย มันส่งผลยังไงถึงประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ได้มีการนำเข้าสินค้านะคะพวกอาหารสัตว์แล้วก็พลังงานเชื้อเพลิงต่างๆโดยยึดราคาของตลาดโลก เมื่อตลาดโลกเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้นะคะมีการปรับราคาของอาหารและพลังงานเพิ่มสูงขึ้นประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าสินค้านำเข้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปด้วยแล้วก็มันก็ยังส่งผลมายังราคาอาหารแล้วก็พลังงานภายในประเทศนะคะที่จะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนะคะไม่ขาดทุนจากการลงทุนหรือเพื่อให้สมดุลกับค่าวัตถุดิบนะคะเมื่อราคามีการเพิ่มขึ้นเนี่ย ประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจนนะคะหรือว่ารายได้น้อย ผู้มีความบกพร่องทางด้านร่างกายเนี่ยที่เขาไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้อย่างปกติเนี่ยจะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงการบริโภคหรือว่าการบริการของอาหารแล้วก็พลังงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยได้เท่ากับคนที่เขามีฐานะนะคะมันก็จะกลายเป็นความเหลื่อมล้ำที่ต้องแก้ไขต่อไปค่ะ
ครับ ที่เมื่อกี้น้องอุ้มพูดถึงเรื่องพวกวิกฤตต่างๆนะครับมีปัจจัยน่าสนใจหลายอย่างที่อนาคตศึกษาเนี่ย เรียกพวกนั้นว่า driving force ก็คือแบบถ้าเรามองเรื่องนี้ว่าสำคัญเนี่ยเราอาจจะมาลงลึกประเด็นกันอย่างมีเรื่องการเข้าถึงอาหาร มีเรื่องปัจจัยต่างประเทศรวมถึงในประเทศด้วยเรื่องราคาต่างๆที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเมื่อกี้ฟังดูมันก็มีเรื่อง กลุ่มเปราะบางเนาะอย่างที่เราแบบประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะได้รับผลกระทบเยอะอย่างเงี้ยเราอยากจะฟังว่า พอเราพูดถึงวิกฤตแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยครับมีปัจจัยต่างๆที่อุ้มมองว่าสำคัญมากๆครับที่อยากจะเน้นย้ำครับ
ค่ะสำหรับอุ้มนะคะอุ้มเนี่ยได้มองไว้ทั้งหมดอยู่3ปัจจัยด้วยกันนะคะที่จะเป็นตัวก่อให้เกิดวิกฤตเลยโดยเริ่มจากปัจจัยที่1เลยนะคะคือความขัดแย้งระหว่างประเทศ เพราะขึ้นชื่อว่าความขัดแย้งอะค่ะมันก็ย่อมมีผลกระทบในเชิงลบหลายประการนะคะไม่ว่าจะเป็นการกีดกันทางการค้าเอยการคว่ำบาตรเศรษฐกิจการหยุดชะงักของการนำเข้าและการส่งออกค่ะ ตัวอย่างเลยที่เห็นได้ชัดณตอนนี้เลยนะคะคือกรณีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะที่ส่งผลต่อภาวะเงินเฟ้อแล้วก็การเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาตินะคะรวมไปถึงสินค้าเกษตรหลายชนิดส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตอาหารทั่วโลกเพราะว่ารัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยเขาก็ต่างเป็นประเทศผู้ส่งออกที่สำคัญของโลกนะคะ รวมไปถึง พวกราคาของปุ๋ยพลังงานก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาจะต้องลดปริมาณการใช้ปุ๋ยในการเพาะปลูกทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยลดลง ราคาสินค้าทางการเกษตรและอาหารทั่วโลกเนี่ยจึงปรับตัวสูงขึ้นเพราะสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะ รวมไปถึงการที่แบบหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็กำหนดนโยบายจำกัดการสินค้าส่งออกนี้ด้วย ซึ่งทางนักวิชาการเองเนี่ยเขาก็มองไว้เช่นเดียวกันนะคะว่าปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยส่งผลกระทบต่อไทยแบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะว่าไทยเนี่ย จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาการนำเข้าจากประเทศใดประเทศหนึ่งอยู่นะคะ ต่อมาเนี่ยเป็นปัจจัยที่2นะคะคือสภาพภูมิอากาศ มันจะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศแล้วก็การดำรงชีวิตของมนุษย์รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพราะว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันแปรปรวนอยู่บ่อยครั้งนะคะทำให้เกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นโดยทาง IPCC นะคะเขาก็ได้คาดการณ์เอาไว้เหมือนกันว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยก็จะสูงขึ้นรวมไปถึงน้ำทะเลนะคะเนื่องจากการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกนะคะเกิดน้ำท่วมบางแห่งแล้วก็ฝนแล้ง ที่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะทำให้ผลผลิตเนี่ย มีปริมาณที่ไม่เพียงพอนะคะต่อความต้องการในการบริโภคแล้วก็การส่งออก แล้วก็มาถึงปัจจัยสุดท้ายนะคะ เป็นปัจจัยที่3ก็คือ เรื่องของโรคระบาดนะคะ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบเห็นได้ว่าการระบาดของโรคอุบัติใหม่เนี่ยมันมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ ที่ เกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดข้ามประเทศ โดยในที่นี้เนี่ยอุ้มได้เน้นไปในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะ กับโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนะคะ อย่างการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันทำให้อุตสาหกรรมหลายแห่งเนี่ยปิดตัวลงนะคะ ประชาชนเองเนี่ยก็ตกงานบ้าง สูญเสียรายได้ ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงการบริการทางด้านสาธารณสุขนะคะ ได้เท่ากับคนที่มีฐานะหรือว่าเข้าถึงอาหารนะคะ ที่มีคุณภาพและความปลอดภัย ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะ หันไปใช้บริการทางออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะลดการสัมผัสเนี่ย ค่าบริการหรือว่าพวกค่าอาหารเนี่ยกลับพุ่งสูงขึ้นมากกว่าปกติ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเองเนี่ยเขาก็รายได้หดนะคะ เขาก็ต้องมีการขายแพงขึ้นนะคะ เพื่อให้สมดุลกับค่าวัตถุดิบ และเราเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ต้องอยู่แต่กับที่พักอาศัยอย่างเดียวเนี่ย มันก็ส่งไปยังการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้น ราคาของค่าไฟเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยเป็นในเรื่องของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนะคะ มันก็เป็นโรคไวรัสเนี่ยที่ติดต่อร้ายแรงระบาดในสุกร แต่ว่ามันจะไม่ติดต่อหรือแพร่เชื้อสู่คนนะคะ โรคนี้เนี่ยมันยังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกัน แล้วก็วิธีการรักษาที่เฉพาะเจาะจง สุกรที่ป่วยเนี่ยหากหายป่วยเนี่ยเขาก็จะเป็น พาหะของโรคเนี่ยไปตลอดชีวิต แล้วก็ ส่วนสุกรที่ป่วยก็อาจจะสามารถตายได้เฉียบพลัน 100% เลยนะคะ โดยโรคนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบโดยตรงเนี่ย ต่อคนที่ทำอาชีพเลี้ยงสุกรขาย เพราะว่า รายได้เขาเนี่ยจะหดหายจากการที่สุกรเนี่ยป่วยหรือว่าเสียชีวิต มีการลดลงของรอบการผลิตนะคะ ไม่สามารถทำการจำหน่ายหรือส่งออกสุกรในพื้นที่ที่เกิดโรคระบาดได้ และถ้าเกิดว่าจะควบคุมโรคนี้ที่มีความรุนแรงขั้นสุดเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องทำลายสัตว์ในฟาร์มที่เป็นโรคนะคะ หรือว่าปิดกิจการฟาร์ม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องลงทุนใหม่เนี่ยนะคะ มันต้องลงทุนใหม่เนี่ยสูงถึง 60-70% นะคะ ที่เป็นค่าอาหารสัตว์นะคะ ทำให้การผลิตเนื้อสุกรนั้นเนี่ยน้อยลง แล้วก็ทำให้ราคาเนื้อสุกรเนี่ยพุ่งสูงขึ้นจากการขาดตลาด
ที่น้องอุ้มเล่าถึงปัจจัยสำคัญต่างๆปัจจัยเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ก็มีเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศนะมีเรื่องสภาพภูมิอากาศและโรคระบาดด้วยอย่างไอวาแอฟริกาในสุกรนี้เป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่ทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่หมดแล้วก็ดูน้องอุ้มเล่าว่าประชาชนเองอ่ะต้องมีวิธีการรับมือต่างๆซึ่งก็ยากลำบากอยู่ผู้ประกอบการรายเล็กด้วยก็ยากลำบากทีเนี้ย รู้สึกว่าทุกอย่างมันลงมาที่ประชาชนหมดเลยแล้วอย่างภาครัฐคิดว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างหรือเราศึกษาดูแล้วว่า ภาครัฐหรือว่าพวกนโยบายในภาพใหญ่ระยะยาวเนี่ยเขาทำอะไรแล้วบ้างครับหรือว่าควรทำยังไง
ตัวอุ้มเองอุ้มก็ได้ศึกษาส่วนตรงนี้เหมือนกันนะคะ โดย อุ้มเนี่ยศึกษาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ของไทยนะคะ ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดเลย ที่เขาเนี่ยได้มีการกำหนดเป้าประสงค์ไว้เนี่ยทั้งหมด 13 ประการ ซึ่งอุ้มเห็นว่ามีอยู่ 2 ประการนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องด้วย โดยประการที่1เนี่ยก็คือการที่ไทยเนี่ยจะเป็นประเทศชั้นนำนะคะ ด้านสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง ก็คือการที่เราเนี่ยจะพัฒนาภาคการเกษตรนะคะ เน้นการผลิตเพื่อการส่งออกนะคะ ในการที่จะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตนะคะ ไปสู่การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง โดยการที่เราเนี่ยนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สินค้านั้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ประการที่2ก็คือการที่ไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นผลมาจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นะคะ ที่จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ราคาเนี่ยลดลง รวมทั้งการที่มันเป็นเหมือนแบบทิศทางนะคะ การพัฒนามุ่งไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะคะ รัฐส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการสนับสนุนการผลิตรถยนต์เนี่ยที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าในไทยอย่าง มาตรการกระตุ้นตลาดในประเทศและต่างประเทศนะคะ มีการส่งเสริมเพื่อสร้างอุปทานแล้วก็ปรับตัวไปสู่การผลิตยานยนต์ไฟฟ้า มีการเตรียมความพร้อมโครงสร้างแล้วก็พื้นฐานอย่างเป็นระบบค่ะ
ครับจากที่เราได้ฟังกันเยอะที่น้องอุ้มเล่ามาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพอนาคตที่ เราจะเห็นกันเนาะที่น้องอุ้มคิดไว้อะเราพูดเรื่องอาหารพลังงานเนี่ยจะแบ่งเป็นภาพอนาคตได้ยังไงบ้าง
จากการศึกษาเนี่ยทำให้ตัวอุ้มเองนะคะ อุ้มเนี่ยจินตนาการภาพอนาคตออกมาได้อยู่2แบบนะคะ คือแบบที่แย่กับแบบที่ดีค่ะ
คือแย่เนี่ยมันยังไงครับหรือดีแล้วมันเป็นภาพมันยังไง
ก็ก่อนอื่นเลยอุ้มเนี่ยจะอธิบายแบบแรกก่อนนะคะ คือแบบที่แย่มันก็คือภาพอนาคตของโลกกระเป๋าแบนแสนช้ำใจนั่นเอง ก็คือการที่ประชากรนะคะพบเจอกับราคาสินค้าที่มันพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติ บางส่วนเขาก็ถึงขั้นขาดแคลนอาหารแล้วก็พลังงานจากปัจจัยต่างๆที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ มันไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกความขัดแย้งระหว่างประเทศ สภาพภูมิอากาศ หรือว่าโรคระบาดเนี่ย มันก็เลยทำให้จำนวนของปริมาณอาหารและพลังงานเนี่ยมีจำนวนจำกัด ทำให้อาหารและพลังงานขาดแคลนนะคะ เมื่ออาหารและก็พลังงานเนี่ยขาดแคลน ราคามันก็จะพุ่งสูงขึ้นจากการขาดตลาด ยิ่งทำให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจนนะคะ หรือว่ารายได้ต่ำ หรือผู้ที่ไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้อย่างปกติเนี่ย เป็นดั่งเหมือนกระเป๋าแบนที่ไม่มีกำลังทรัพย์นะคะ แล้วก็มีความช้ำใจอีกที่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการบริโภคหรือว่าการบริการที่มีคุณภาพปลอดภัยได้อย่างเท่าเทียมกับคนที่มีฐานะนะคะ ส่วนในแบบที่2นะคะ โลกแบบดีเนี่ย อุ้มตั้งมันไว้ว่าเป็นโลกแห่งธานอส ทุกคนอาจจะตกใจมากว่า อ้าว ธานอสน่ะมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นวายร้ายแล้วก็สร้างความปั่นป่วนมาก แต่อุ้มเนี่ยเลือกที่จะเอามาเป็นตัวแทนของโลกที่ดีนะคะ ก็คือธานอสเนี่ยเขามีถุงมือที่สร้างความมหัศจรรย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาใช้นิ้วดีดครั้งเดียวเนี่ยเขาเปลี่ยนโลกได้ในพริบตาเลย อุ้มก็เลยเปรียบว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นตัวแทนของธานอสนะคะ แล้วก็มีถุงมือที่ประกอบไปด้วยพลังงานทางเลือก หรือว่าพลังงานสะอาดอย่างลม แดด หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ หรือว่าพลังงานไฟฟ้า รวมไปถึงเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ที่จะช่วยให้กระบวนการผลิตอาหารและพลังงานได้อย่างยั่งยืนนะคะ ถ้ารัฐบาลเนี่ยดีดนิ้วนะคะ ที่ถุงมือนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากโลกแห่งพลังงานฟอสซิลนะคะ กลายเป็นโลกใหม่แห่งสังคมของคาร์บอนต่ำ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้โลกนี้นะคะ มันก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีทรัพยากรใช้ได้อยู่ตลอดในช่วงชีวิตนะคะ มันทำให้เราแบบไร้ถึงข้อความกังวล ประชาชนก็จะเข้าถึงการบริโภคและการบริการที่เพียงพอ มีคุณภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นแล้วนะครับน้องอุ้มพูดถึงแบบภาพอนาคตที่จะเกิดขึ้นสองแบบ แล้วทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงกันต่อไปเกี่ยวกับ วิธีรับมือหรือว่าวิธีดำเนินการของภาพอนาคต ทั้งสองแบบอย่างเรื่องกระเป๋าแบนเนี่ยถ้าเรากระเป๋าแบนจะทำยังไง หรือถ้าโลกที่เราจะดีดนิ้วแบบธานอสเนี่ย มันทำยังไงมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับไม่คิดว่าเรามีวิธีการยังไงบ้างครับ
ซึ่งโลกแบบที่1นะคะ อุ้มเนี่ยมีข้อเสนอเอาไว้เหมือนกันว่ารัฐนะคะจะต้องทำการกระจายแหล่งนำเข้าเนี่ยให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด อีกทั้งเนี่ยจะต้องมีการผลักดันนะคะ แล้วก็ให้องค์ความรู้แก่เกษตรกรในการที่จะนำสินค้าต่างๆเนี่ยมาแปรรูปให้มีความหลากหลายในการที่จะส่งออกนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแนะนำพืชที่เหมาะแก่การปลูกในแต่ละสภาพอากาศนะคะ รวมไปถึงเนี่ยจะต้องมีการกระจายเทคโนโลยีนะคะ เข้าไปในทั้งตัวเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น เพื่อให้ผลผลิตเหล่านั้นนะคะ ได้มาตรฐานแล้วก็เพียงพอต่อการบริโภคแล้วก็การส่งออก ส่วนในแบบที่2เนี่ย อุ้มเสนอเอาไว้นะคะว่า รัฐเนี่ยจะต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบของตนนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบหรือว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันอาจจะสูงแล้วก็อาจจะมีขั้นตอนที่มากกว่าปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่านายทุนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกำหนดราคาสินค้าของอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยมากจนเกินไป ให้ประชาชนเนี่ยเขาได้เข้าถึงการบริโภคแล้วก็การบริการจากอาหารและพลังงานเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดในฐานะแบบเราทำงานเรื่องอนาคตศึกษาด้วยเนี่ยถ้าใช้หลักการศึกษามองไประยะยาวเนี่ยเราจะทำไงต่อจากเรื่องนี้ได้อีกครับ
ถ้าถามถึงระยะยาวเนี่ยอุ้มมองว่ารัฐเองเนี่ยต้องทำการถอดบทเรียนจากช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะนำภาพเหล่านั้นเนี่ยมาประเมินเป็นภาพไปสู่ในอนาคตแล้วก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นโดยเราเนี่ยต้องเจาะลงไปในระดับครัวเรือนและระดับชุมชนนะคะแล้วก็จะต้องมีมาตรการที่จะช่วยกระตุ้นหรือว่ามาตรการอุดหนุนนะคะเพื่อดึงดูดให้ประชาชนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคแล้วก็การบริการค่ะ
ก็สรุปรวมมันก็ยังเป็นโลกที่น่าสนใจที่เราประชาชนทุกคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงมันได้โดยก็ต้อง สร้างความร่วมมือแล้วก็เสนอข้อเสนอแนะต่อนโยบายของรัฐบาลต่างๆซึ่งอย่างที่เราบอกว่าเราจะดีดนิ้วแบบธานอสเนี่ยก็อาจจะไม่ดีดภายในวันนี้อาจจะต้อง ศึกษาเรื่องอื่นๆไปก่อนหรือว่าวางแผนดีๆนะครับก็ วันนี้ก็มีข้อสรุปมุมมองเกี่ยวกับภาพอนาคตด้านอาหารและพลังงานนะครับก็ขอขอบคุณน้องอุ้มนะครับที่มามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ผมทีมอนาคตวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ